แนวทางว่าแบบไหนที่เหมาะสมกับนักเรียนที่สุด เพราะที่ทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะวานไปเรื่อยแหละวานว่าเอาแบบไหนแบบไหนแบบไหนบางทีนักเรียนชอบไม่ชอบก็ไม่รู้แต่คราวนี้เนี่ยได้มาคุยกันก่อนคุยกันก่อนว่าเราน่าจะเป็นแนวทางไหนในการอบรมในเรื่องเพศศึกษาตรงนี้ ตามชื่อเลยคือ ถึง เด็กไปฉีดยาคุม เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาผู้ปกครองไม่ต้องอนุญาตก็ได้ แน่นอนถ้าเรามองภาพดูว่า ในมองเป็นผลจุดดีก็ดีจุดจุดที่เมื่อไหร่ที่เราคิดได้ช้า สี่สิบห้าสิบหกสิบยังเล่นการพนันยังเกเรอยู่หกสิบปียังเล่นการพนันอยู่ พอคิดได้ตอนหกสิบเหลือเวลายี่สิบปีตายแล้ว ช่วงเวลามีคุณภาพชีวิตแค่ยี่สิบปี เด็กเหมือนกัน แต่เด็กบางครั้งเนี่ย เอ่อเขาคิดไม่ทัน เขาคิดไม่ได้เขาคิดไม่ทันอาจจะคิดได้แหละแต่ข้อมูลไม่เพียงเราจะดูแลเด็กยังไงให้เหมาะสม ปีที่แล้ว ว่าเขามีความรู้เขามีข้อมูลที่จะป้องกันตัวเองต้องกังวลอะไร ทีนี้เรามองอีกข้างมองเป็นผู้ใหญ่นะ เด็กมันจะไปกันใหญ่ไหมว่านี่แหละ เด็กมันจะไปกันใหญ่ไหมว่าไม่ต้องกังวลละ เปิดละไม่ต้องกังวลละ
ตัวชี้วัดต่างๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะที่เขาตั้งไว้นะคะคือขออนุญาตเกริ่นคร่าวๆอีกรอบนึงคือโดยปกติแล้วนะคะพรบการมีประสานกับแพทย์มาเองนะคะร่วมกับว่าเจอผู้ปกครองประสานพยาบาลมาอย่างนี้นะคะแล้วก็พยาบาลก็ไปเจอที่โรงพยาบาลแล้วก็ถามหกกระทรวงนะคะแล้วคราวนี้เสร็จปุ๊บในแต่ละจังหวัดนะคะก็จะมีนะคะอาจารย์อาจจะไม่รู้ไม่ทราบเพราะว่าพอเขาฝังเสร็จปุ๊บมันก็ไม่รู้เนาะมันมองไม่เห็นแล้วคราวนี้เสร็จปุ๊บบางคนก็ไม่ทราบด้วยซ้ำว่าเด็กนักเรียนเนี่ยจะใส่เสื้อแขนยาวไว้อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ปกติแล้วนะคะเนาะอันนี้ก็คือตอนนี้มันเป็นผ่านมานะคะของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดของเรานะคะปีหกห้าไม่มีนักเรียนท้องนะคะเนาะแต่ว่าปีปีก่อนนู้นนะคะมีอยู่หนึ่งหนึ่งคนนะคะมีอยู่นะคะแล้วก็ส่วนนักเรียนที่ไปฝังเข็มคุมกำเนิดนะคะอันนี้คือนักเรียนแกนนำในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดขึ้น นะคะคุณครูว่าโอเคดีไหมคะ ดีเนาะเพราะว่าตอนนี้คือเรานะคะก็เราก็คือจะมีการประชุมนะคะแล้วก็ร่วมการปฏิบัติการตามแผนยุทธศาสตร์เสี่ยงของเด็กนะคะแต่พอเรามีแกนนำนักเรียนขึ้นมาปุ๊บนักเรียนก็จะได้มาช่วยคุณครูเนาะเพราะว่าบางคนอาจจะไว้ใจเพื่อนมากกว่าคุณครูใช่ไหมคะอ่าแล้วพอนี้เสร็จปุ๊บนะคะก็เลยจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะมาร่วมพูดคุยกันว่าเราจะเอาเป็นช่วงไหนดีนะคะแล้วก็ ร่วมกับว่าเป็นศูนย์ส่งเสริมสุขภาพชีวิตผู้สูงอายุของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดของเราด้วยนะคะก็ได้ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกิจกรรมนะคะแล้วก็การให้บริการของศูนย์ที่นี่ไปแล้วนะคะ ท่านผอคะมีห้องนวดแล้วก็มีกายภาพด้วยนะคะ ท่านผอยังไม่เคยมาใช่ไหมคะ <laughs> มารับบริการได้นะคะเนาะก็อันนี้ก็คือ
ขาหนึ่งสองสาม ข้ามนะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนท่าไหมคะ
ขอกดไลค์ก็ได้ครับเนาะกดไลค์นะครับ
กดไลค์หน่อยนะคะ
โอเค